สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้อยู่กับผมช่องชิดพระเครื่องนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผมเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับผม อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะ องค์ละ สองร้อย บาทกับ สามร้อย บาทเหมือนเดิมนะพี่นะ องค์ละ สองร้อย บาทกับ สามร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับ มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะพี่นะ เดี๋ยวโปรโมชั่นการจัดส่งเดี๋ยวฟังต่อในคลิปได้เลยนะพี่นะ อ่ะพี่พี่ท่านใดนะครับผมสนใจสามารถโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับผมหรือแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับผมเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับหรือทางที่ดีโทรหาผมก่อนได้เลยนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมอ่าโทรมาไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับแน่นอนนะครับผม อ่ะก่อนรับชมคลิปกันนะครับผมรบกวนพี่ๆทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ มาครับผมวันนี้ สองร้อย บาทกับ สามร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับผม <coughs> นะครับก็จะมีนะครับรายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบห้านะครับผมจะเป็นรายการละสามร้อยนะพี่นะสององค์ห้าร้อยนะครับผม ค่าจะส่งฟรีนะครับผมถ้าองค์เดียวบวกค่าจะส่งห้าสิบนะครับผมเข้าใจตรงกันนะพี่นะแล้วตั้งแต่รายการที่สิบหกจนจบคลิปนะครับจะเป็นรายการละสองร้อยนะครับผม ค่าจะส่งห้าสิบนะครับผมห้าองค์ส่งฟรีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ บวกค่าจะส่งห้าสิบ อ่าเข้าใจตรงกันนะพี่นะอ่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเชิญรับชมรายการที่หนึ่งได้เลยครับอ่าเดี๋ยวเริ่มที่สามร้อยก่อนนะพี่นะรายการที่หนึ่งนะครับผมนี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมผ่าปากนะพี่นะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ครับ หลวงปู่ทวดผ่าปากนะครับผมเป็นเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดครับนี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่สองครับรายการที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับผมองค์นี้เป็นหน้ากากทองนะพี่นะ นี่หลวงพ่อกันนะครับผมรายการที่สองนะครับองค์นี้สามร้อยบาทจัดไปนะครับผมนี่ครับ อ่ะต่อไปรายการที่สามครับผมรายการที่สามนะครับผมองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผมปีสองสี่หกศูนย์นะครับเหรียญอาร์มนะพี่นะเป็นหน้ากากทองนะครับผมรายการที่สามนะครับองค์นี้สามร้อยบาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่สี่ครับรายการที่สี่เป็นพระสมเด็จนะพี่นะองค์นี้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับ อย่าง เก่านะพี่นะองค์นี้รายการที่สี่นะครับผม อ่ะแจ้งก่อนนะครับท่านใดที่รับชมไม่ชัดหรือไม่ทันนะครับแอดไลน์ผมได้เลยนะครับผมศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับหรือทางที่ดีโทรหาผมก่อนได้เลยนะพี่นะโทรมาพูดคุยสอบถามไลน์ขอร่วมเพิ่มเติมได้นะครับผม อ่ะจัดไปนะพี่นะรายการที่สี่องค์นี้สามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่ห้าครับรายการที่ห้าเป็นเหรียญลงยานะครับผมหลวงปู่ไข่ นะครับนี่ อ่าหลวงปู่ไข่นะครับผมลงยาสีน้ำเงินนะครับผมรายการที่ห้าครับ อ่าต่อไปรายการที่หกครับรายการที่หกนะพี่นะองค์นี้เป็นพระขุนแผนนะครับ นี่ด้านหลังฝังตะกรุดสองดอกนะพี่นะเป็นตะกรุดทองนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทิมนะพี่นะรายการที่หกนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับผมรายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญอ่าลงยานะครับผมหลวงปู่ทวดเสียนโตนะครับผมด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับผมรายการที่เจ็ดนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่แปดครับรายการที่แปดเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะครับผมนี่ครับ ด้านหลังเป็นเกาะพะงันนะพี่นะรายการที่แปดนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทจัดไปครับ อ่ะต่อไปรายการที่เก้าครับรายการที่เก้าเป็นกะลาแกะลาหูอมจันทร์ครับ นี่ครับด้านหลังมีรอยจานด้วยนะพี่นะ น่าจะเป็นของ อ่า หลวงพ่อน้อยนะครับผมรายการที่เก้านะครับ อ่ะต่อไปรายการที่สิบครับรายการที่สิบเป็นพระปิดตานะครับผมนี่ครับ หลวงปู่ทิมนะพี่นะองค์นี้นะครับผมรายการที่สิบนะครับพระปิดตาหลวงปู่ทิมครับรายการนี้สามร้อยบาทจัดไปครับ นี่ อ่ะต่อไปรายการที่สิบเอ็ดครับรายการสิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตนะพี่นะ นี่ครับ อ่ะท่านใดที่รับชมอยู่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปของผมด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะพี่นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ อ่ะรายการนี้นะครับผมรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปรายการที่สิบสองครับรายการสิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ นี่ <coughs> รายการที่สิบสองครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับนี่ครับ อ่าประมาณนี้นะพี่นะ อ่าแจ้งอีกทีนะพี่นะรายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบห้านะครับจะเป็นรายการละสามร้อยนะครับสององค์ห้าร้อย จัดส่งฟรีนะพี่นะถ้าองค์เดียวค่าจัดส่งห้าสิบนะพี่นะ อ่ะประมาณนี้รายการนี้สามร้อยบาทจัดไปครับ ต่อไปรายการสิบสามครับรายการที่สิบสามเป็น อ่าพระรอดนะครับผมนี่ องค์นี้เก่ามากๆเลยนะพี่นะมีความเก่ามากๆเลยนะครับรายการที่สิบสามครับองค์นี้นะครับสามร้อยบาทจัดไปครับ ต่อไปรายการสิบสี่ครับรายการที่สิบสี่เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่ออีวัดสัตหีบครับ ลงยาสีแดงแรงฤทธิ์นะพี่นะปีสองสี่เจ็ดสาม อ่าองค์นี้สามร้อยบาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับผมรายการที่สิบห้าครับนี่ครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผม หลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะพี่นะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับนี่ครับ รายการที่สิบห้าครับองค์นี้สามร้อยบาทจัดไปครับ อ่ะต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะพี่นะจะเป็นรายการละสองร้อยนะครับจนจบคลิปเลยนะพี่นะอ่า โปรโมชั่นคืออ่า ห้าองค์ส่งฟรีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ค่าจะส่งห้าสิบนะครับผมเหมือนเดิมนะครับอ่ะรายการสิบหกครับหลวงพ่อโสธรนะครับสองห้าสี่สามครับนี่ครับเป็นรูปหล่อนะพี่นะ องค์นี้นะครับอ่าสองร้อยบาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่อ่าสิบเจ็ดครับผมรายการสิบเจ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผม นี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะครับปีสองหนึ่งครับ นี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับผม ต่อไปรายการสิบแปดครับรายการที่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับผมเนื้ออัปปาก้านะครับสองสี่หกเก้านะพี่นะ นี่รายการที่สิบแปดครับผมองค์นี้สองร้อยบาทจัดไปครับ อ่าต่อไปรายการสิบเก้าครับรายการที่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมนี่ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับองค์นี้นะครับผม ลาภผลพูนทวีนะพี่นะองค์นี้อ่าสองร้อยบาทจัดไปครับรายการที่สิบเก้าครับ อ่าต่อไปรายการที่ยี่สิบครับรายการที่ยี่สิบครับเป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงนะพี่นะนี่ เหรียญหลวงพ่อม่วงเนื้อทองแดงนะครับผมรายการที่อ่ายี่สิบนะครับผมองค์นี้ สองร้อยบาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระกิ่งห่มคุมนะพี่นะนี่ กิ่งห่มคุมนะครับกิ่งปาวเลศนะครับผมพระนครนะครับ นี่ครับ รายการยี่สิบเอ็ดครับผมองค์นี้นะครับสองร้อยบาทจัดไปนะครับผมรายการยี่สิบเอ็ดครับ ต่อไปรายการยี่สิบสองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผม นี่สองสี่หกศูนย์ครับเมืองฉะเชิงเทราเนื้ออัปปาก้านะครับ นี่ครับ รายการที่ อ่ายี่สิบสองครับผมองค์นี้สองร้อยบาทครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามครับเหรียญพ่อท่านเขียวนะครับผม รายการยี่สิบสามครับเหรียญพ่อท่านเขียววัดหลงมนสองห้าหนึ่งสามครับ นี่ครับ รายการที่อ่ายี่สิบสามครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินสีนะครับผม งานสมโภชเมื่อเสด็จกลับจากยุโรปนะครับสองสี่สี่ศูนย์ครับผมองค์นี้สองร้อยบาทนะพี่นะจัดไปครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ครับอ่ะสักครู่นะพี่นะ อ่าต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าครับผมรายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระ อ่าชัยวัดนะครับผมเป็นของ อ่า วัดหนังนะพี่นะนี่พระชัยวัดวัดหนังนะครับผมรายการที่ยี่สิบห้าครับ องค์นี้สองร้อยนะครับผม ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระหลวงปู่ทวดเบตงนะครับผม หลวงปู่ทวดเบตงครับรายการที่อ่ายี่สิบหกนะครับผมนี่ เลข number สองอ่าเก้าสองสี่นะพี่นะเลขสวยๆนะครับผม นี่ครับ อ่ารายการที่ยี่สิบหกครับ ต่อไปรายการยี่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ไข่นะครับผมเนื้ออัปปาก้าครับนี่ รายการยี่สิบเจ็ดครับ ต่อไปรายการยี่สิบแปดครับองค์นี้เป็นพระกิ่งนะพี่นะ นี่ครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อกึ่นนะครับผม นี่ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับผมองค์นี้ อ่ะสองร้อยบาทจัดไปครับผม ต่อไปรายการยี่สิบเก้าครับรายการยี่สิบเก้าครับเหรียญพระพุทธวิริยากรนะครับผม นี่ครับสองสี่ห้าแปดนะครับผม พระพุทธวิริยากรวิริยากรนะครับผมรายการที่ยี่สิบเก้าครับ ต่อไปรายการสามสิบครับรายการสามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผม อ่านี่ครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่นะรายการที่สามสิบครับ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดครับองค์นี้เป็นพระรูปหล่อวัดหนังนะครับผมนี่ครับ รายการที่สามสิบนะพี่นะพระรูปหล่อวัดหนังครับ ประมาณนี้นะพี่นะองค์นี้สองร้อยบาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่สามสิบสองครับรายการสามสิบสองเป็นพระกิ่งครับผม นี่ครับ เป็นพระกิ่งนะพี่นะนี่รายการที่สามสิบสองครับ อ่า ต่อไปรายการสามสิบสามนะครับผมเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ นี่ครับผมเหรียญปีศูนย์เจ็ดเนื้อทองแดงนะครับผม ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะพี่นะกดไลค์ให้น้องคนนี้หน่อยนะครับคนละหนึ่งไลค์นะพี่นะ อ่ะรายการนี้สองร้อยบาทครับรายการที่สามสิบสามครับ ต่อไปรายการสามสิบสี่ครับรายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระจอบนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ อ่านี่ครับผม อ่ะต่อไปรายการที่สามสิบห้าครับรายการสามสิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับผม รายการที่สามสิบห้าครับสองสี่หกเจ็ดครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงครับเนื้อทองแดงนะครับผม ต่อไปรายการที่สามสิบหกครับเป็นพระหลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่เป็นพระหลวงพ่อเงินครับองค์นี้เนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่ ไม่รู้ว่าเรียกพิมพ์อะไรนะพี่นะใช่ห้วยเขนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับรายการที่สามสิบหกนะครับผมองค์นี้สองร้อยบาทครับ ต่อไปรายการสามสิบเจ็ดครับเหรียญ อ่ากรมหลวงชุมพรนะครับผม ปีสองสี่หกหกครับ นี่รายการที่สามสิบเจ็ดครับองค์นี้สองร้อยบาทจัดไปครับ ต่อไปรายการสามสิบแปดครับรายการที่สามสิบแปดครับเหรียญจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราชนะครับผมนี่ปิดท้ายด้วยเหรียญนี้เลยนะครับเหรียญปากห่อครับผมรายการที่สามสิบแปดครับนี่ครับ องค์นี้สองร้อยบาทจัดไปครับผมนี่สวยๆเลยนะพี่นะ อ่ะพระก็หมดแล้วนะครับผมวันนี้สามสิบแปดรายการนะครับท่านใดสนใจ สามารถโทรมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับผมหรือแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยครับศูนย์ เก้า หก สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับหรือทางที่ดีโทรหาผมก่อนได้เลยนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเก็บเงินปลายทางแจ้งไปแล้วนะพี่นะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับโปรโมชั่นการจัดส่งอยู่ในคลิปนะพี่นะ อ่ะท่านใดที่รับชมจนจบคลิปนะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากกดให้ผมนะครับคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะพี่นะอ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ